สวัสดีครับ พบกับงานสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยก่อนไปรับชมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยสำหรับวันนี้จะมีของชิ้นไหนนะครับที่ต้อง CF บ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สร้อยคอห่วงเพชร ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรทั้งหมด 28 เม็ด รวม 84 ตังค์ น้ำหนักรวม 16.04 กรัม ความยาวสร้อย 20.5 นิ้ว ราคาขายถูกมากๆเพียง 39,900 บาท ราคาดีนะครับ แล้วก็ได้ชิ้นงานที่สวย พี่ๆดูสภาพของชิ้นงานก่อน สายสร้อยเนี่ยจะทำลายออกมานะครับ ได้แปลกตา ลายแบบนี้ดูคลาสสิก แล้วก็ดูเรียบหรูมากๆเลยนะครับ ใส่ง่ายๆ ส่วนตัวห่วงเพชรประดับด้วยเพชรขาว แล้วก็เล่นไฟดี งานไม่บุบบี้อยู่ในสภาพที่ดี แล้วก็ขนาดกำลังสวยแบบนี้ กด CF กดสั่งซื้อมาได้เลยครับ สร้อยคอเม็ดคลั่งประดับทับทิมงานเก่านะครับ ตัวเรือเนี่ยเขาจะใช้ลวดนะครับ ร้อยด้วยเม็ดคลั่งทองคำรูปทรงต่างๆ เม็ดคลั่งจะเป็นทองคำ 80-90% นำมาร้อยกับลวดแล้วก็จะประดับด้วยทับทิม น้ำหนักรวมทั้งชิ้น 27.18 กรัม ความยาวสร้อย 20 นิ้ว ราคาขาย 69,500 บาท สวยมากๆเลย แล้วก็น่าสะสมมากๆเลยสำหรับพี่ๆนะครับที่ เป็นคนที่รักแล้วก็สะสมงานเก่าชิ้นนี้รีบกด CF มาได้เลย สายลวดนะครับจะถูกร้อยด้วยเม็ดคลั่งรูปทรงต่างๆ ทั้งเม็ดกลม เม็ดมะยมนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น ตัวสร้อยด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีตำหนินะครับ หรือว่าริ้วรอยตามการใช้งานของความเก่าแท้ๆแบบนี้เนี่ยครับ ด้านหลังของเขาจะเป็นแบบนี้ จะมีริ้วรอยนะครับ หรือว่าตำหนิ ตามความเก่า พี่ๆที่รักงานเก่าแล้วก็เข้าใจงานเก่านะครับ รีบกดจองมาได้เลย ขนาดหน้ากว้างเวลาใส่ขึ้นคอเนี่ย รับรองเลยว่าสวยเด่นตระการตา แล้วก็มีคนทักแน่นอน เด่นแน่นอนครับสำหรับสร้อยคอเส้นนี้นะครับ ใส่ออกงานใดๆก็แล้วแต่ทำให้พี่ๆมีรอยยิ้มที่มีคนแอบมองแน่นอน กด CF ได้เลยครับ แหวนหยกพม่าอานม้าสี Green Apple ประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยหยกพม่าอานม้าสี Green Apple ประดับเพชร 20 เม็ดรวม 40 ตังค์น้ำหนักรวม 6.06 กรัม ขนาดแหวน 60 ราคาขายเพียง 25,900 บาท รีบกดจองกด CF มาก่อนเดี๋ยวไม่ทันนะครับ ชิ้นงานสวยใส่ได้จริงในชีวิตประจำวันใส่นะครับ เอาเคล็ดเสริมโชคลาภแล้วก็ สุขภาพที่ดี รวมถึงหยกพม่าสี Green Apple นะครับ ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความพรั่งพร้อม ความสุขสมบูรณ์ในด้านต่างๆ อีกทั้งยังมีพลังมากๆเลย ในการควบคุมอารมณ์ของเรานะครับ ให้ไปในทิศทางที่บวก แล้วก็มีพลังที่สดชื่นตลอดเวลา แหวนวงนี้เหมาะมากๆกับการเป็นแหวนคู่ใจที่ใส่ติดนิ้วในชีวิตประจำวัน งานสวยเรียบโก้ดูดี CF นะครับ ต่างหูดอกพิกุลนพรัตน์ยอดมรกตนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยพลอยนพรัตน์เพชร 2 เม็ดรวม 10 ตังค์น้ำหนักรวม 6.13 กรัม หน้ากว้างนะครับ 1.4 คูณ 1.5 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 21,500 บาท ต่างหูนพรัตน์คู่นี้นะครับ ใส่ง่ายแล้วก็ได้ขนาดที่ใช้งานได้บ่อยๆครับ งานสวยถูกแต่งแต้มออกมาในรูปของดอกพิกุลแล้วใช้พลอยนพรัตน์มาประดับ จุดเด่นอยู่ที่การใช้มรกตเป็นเรือนยอดนะครับ แล้วก็ชิ้นงานเนี่ยมาในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ทั้งตัวเรือน ตัวก้าน ตัวแป้นนะครับ ก็คือพร้อมใช้งานมากๆ พี่ๆที่กำลังมองหาต่างหูนพรัตน์นะครับ สักคู่หนึ่งไว้ใส่ได้บ่อยๆ ในราคาที่จับต้องได้ราคาไม่สูงจนเกินไป คู่นี้ต้นแนะนำเลยเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับที่ ใส่ได้ง่ายๆ แล้วก็ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ฝากคนที่พี่ๆรักได้อีกด้วย กด CF ได้เลยครับ ต่างหูเพชรเดี่ยวเรือนดอกแก้วนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75% นะฮะ ประดับด้วยเพชร 2 เม็ดรวม 30 ตังค์หรือตกเม็ดละ 15 ตังค์นะครับ น้ำหนักรวมอยู่ที่ 3.85 กรัม หน้ากว้าง 1.1 คูณ 1.1 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 14,900 บาท ถูกมากๆ แล้วก็งานน่ารักมากๆเลยนะครับ ต่างหูคู่นี้นะครับ เขาก็ดีไซน์ออกมาในเรือนดอกแก้วนะครับ โดยที่ตัวดอกไม้เนี่ยเขาจะทำเป็นสีทองด้าน แล้วก็ประดับด้วยเพชรเม็ดเดี่ยว ตัวเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดี ข้างในตำหนิน้อยนะครับ เป็นอีกหนึ่งต่างหูเลยที่น่าซื้อ น่าใช้ใส่ติดหูในชีวิตประจำวัน พี่ๆนะครับ หลายท่านชอบงานนะครับ แบบเรียบๆ ใช้งานได้บ่อยๆ ต่างหูคู่นี้น่าจะตอบโจทย์ ถ้ากำลังมองหา ต่างหูสักคู่หนึ่งนะครับ ไว้ใส่ติดหูไม่ให้หูดูโล่ง แล้วก็ดูน่ารักดูหวานๆได้บ่อยๆ คู่นี้ตอบโจทย์ CF ได้เลยนะครับ ต่างหูมุกอโกย่าประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยมุกอโกย่านะครับ ขนาด 6.5 มิล ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 1.10 กะรัตแบ่งเป็นเพชร 10 เม็ดรวม 70 ตังค์เพชร 10 เม็ดรวม 40 ตังค์น้ำหนักรวม 8.72 กรัม หน้ากว้าง 1.3 คูณ 1.3 เซนติเมตร ราคาขาย 42,500 บาท งานสวยนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์หวานๆที่ใช้งานได้ 2 แบบ มีแจ็คเก็ตครับ ส่วนที่เป็น ดอกพิกุลนะครับ เพชรเนี่ยสามารถถอดได้ จะใส่เดี่ยวเป็นต่างหูมุกเดี่ยวๆแบบนี้ก็ได้ ตัวมุกนะครับมันวาวแล้วก็ luster ดีมีตำหนิบนพื้นผิวเล็กน้อย โดยรวมสวยส่วนเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี ได้เพชรเม็ดใหญ่อีกด้วยนะครับ เพชรเนี่ยตกเม็ดละ 7 ตังกับ 4 ตังนะครับ จะใส่เป็นจัดเต็มแบบนี้เป็นดอกพิกุลใหญ่ๆแบบนี้ไว้ใส่ออกงานก็ได้ ตัวเพชรนะครับขาวแล้วก็เล่นไฟมากๆเลย หรือในวันเบาๆถอดแจ็คเก็ตเพชรออก แล้วก็ใช้เป็นต่างหูมุกเดี่ยวแบบนี้ไว้ใส่ติดหูก็ได้ กด CF ได้เลยนะครับ ต่างหูดอกพิกุลตุ้งติ้งประดับเพชรลูกโลกนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกนะครับ แบบไม่รองซับ 28 เม็ด รวม 1.08 กะรัตน้ำหนักรวม 4.18 กรัมความยาวนะครับ ตั้งแต่ห่วงเกี่ยวจนถึงตุ้งติ้งล่างสุด 3.5 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 18,500 บาท งานน่ารักหวานๆนะครับ แล้วก็น่าใช้มากๆเลย ตัวต่างหูนะครับ เขาจะทำเป็นช่อตุ้งติ้งดอกพิกุล โดยที่ตัวตุ้งติ้งเนี่ยก็กำลังสวยนะครับ ใช้งานได้แบบบ่อยๆ ดูไม่เยอะจนเกินไป ไม่มากจนเกินไป คือใส่แล้วดูหวานดูลงตัว ตัวเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกที่ประดับก็เล่นไฟวิบวับดีครับ งานดีๆแบบนี้น่ามีไว้ใช้นะครับ ราคาถูกอีกด้วยครับ กำไลทับทิมแถวงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยทับทิมพม่า น้ำหนักรวม 14.04 กรัมนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ 5.4 เซนติเมตร ราคาขาย 35,900 บาท งานสวยมาในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ตัวก้าน ตัวเรือนไม่บุบบี้ ตัวล็อกอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ด้านหน้ากำไลเนี่ยถูกประดับด้วยทับทิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทับทิมเจียเหลี่ยม ทับทิมกลม หรือทับทิม มาคีนะครับ ล้วนให้สีสันที่เด่นแล้วก็สะดุดตาเหมาะมากๆเลยกับชิ้นงานแบบนี้ที่เราซื้อแล้วก็ใช้งานได้จริง เห็นไหมฮะ หน้ากว้างของเขาเนี่ยใช้งานได้จริงดู ไม่เป็นทางการจนเกินไปคือใส่ได้ในทุกๆวัน CF ได้เลยครับสำหรับพี่ๆที่สอบถามกันเข้ามานะคะว่าร้านของเราเนี่ยหน้าร้านตั้งอยู่ที่ไหนนะครับร้านของเราอยู่ที่ห้าง JJ MALL จตุจักรชั้น 1 นะครับห้อง F20 เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึง 5 โมงครึ่งโดยประมาณนะครับถ้าพี่ๆสะดวกแล้วก็ว่างมารับชมสินค้ากันที่หน้าร้านทุกวันเสาร์อาทิตย์ได้ครับวันนี้ต้นกับนิกลาไปก่อนเรามาพบกันอีกทีในวันพรุ่งนี้แล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย